พี่น้อง อันนี้บรรยากาศอยู่ธนาคารออมสินสาขาเลย บ่มีห้องมองสิเข้า แง้เข้าก็บ่ได้ แม่มือ <laughs> โอ้ย จักสิแง้เข้าปองได้ ปาด ตันประตูโจโลพี่น้อง คนมาเอาเงินหมื่น มาหลายคักหลายแน่แท้บัดนี้นะ โตโต เข้าไปจังใดล่ะพี่น้อง หาหม่องเข้าก่อน เว้าสู่ผมฟังเนี่ย อันนี้คือบัตรประชารัฐนั้นเข้าแล้ว ผู้พิการนั้นเข้าก่อนหน้านี้แล้ว
เข้าแต่วันที่ 25 ค่ะ
อันนี้คือคนทั่วไปที่นี่นะ
อันนี้คือกลุ่มเปราะบาง
กลุ่มที่ว่าเขาให้ลงทะเบียนไว้แล้ว เขาลงไว้แล้วสินี่ติ
ลงอันนี้นะ เขามีบัตรประชารัฐ
โอ้ บัตรประชารัฐนี่ก็เข้าได้เลย ดีแท้ว่าเนาะ อันนี้เขาก็มาเช็คที่นี่นะ
มาเช็ค
มาเช็คว่าเงินเข้าไหม ถ้าเข้าแล้วก็คือถอนออกเลย
ใช่
ปาดกะย้อนพี่น้อง แสดงว่าผู้ใดมีบัตรประชารัฐนี่สิเข้าโดยอัตโนมัติเลย
แม่นค่ะ
ได้เบิดสุคน
ธ.ก.ส. เห็นค่ะ
ไป ธ.ก.ส. มาแล้ว เองเต็ง อันนี้แล้วแต่ว่าเฮามีบัญชีกับธนาคารได้ติ
แม่นค่ะ
โอ้ ผู้มี ธ.ก.ส. ก็ไป ธ.ก.ส.
แม่น
ผู้มาออมสินก็มีออมสินก็มาออมสิน อันนี้คือคนที่มีบัตรประชารัฐก็จะเข้าโดยอัตโนมัติ แล้วซุมที่กรอกลงทะเบียนใหม่เด้นะ
อันนั้นยัง
ก็รอไปก่อน
รอไปก่อน
โอ้ ผู้พิการกับบัตรประชารัฐจะได้ก่อน คันได้แล้วก็จัก 200 เนี่ยเด้อ 200
เอารอเอาอยู่บันไดนะ
ก็รอเอาอยู่บันไดได้หลายเติบเด้เนาะ หั่นแนว <laughs> ผู้ใดได้ก็ขอจักร้อยจักร้อยเนี่ยเนาะ คุณนะ
200 ก็ไป
เพราะว่าอยู่หั่น
นั่ง
ว่าเจ้าเบิ่งดู ว่าเจ้าเบิ่งดู เป็นไดสิได้
คุณนะ
เอาขั้นให้หน่อย เอานั่งอยู่บันได
เอาขั้นนั่งเลยติ นี่มึงเนาะ
เอ้ย เอาที่ใดเทนี่เลย
โอ้ มีการเป่านกหวีดเกิดขึ้น แสดงว่ามีการวุ่นวายพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ธนาคารออมสินพี่น้อง ได้ทุกคน แต่ว่ารอคิวนานแน่ ไอ้แม่เงินเข้าแล้วติ
โน
เช็คแล้วบ่เข้ายัง
ยัง ยัง จะไปทางล่างก่อน
โอ้ ไปเช็คก่อน
ให้ยายลงก่อนลูก
ต้องเอาบัตร ต้องเอาสมุดไปเช็คติ คุณนะพี่น้อง ถ้าเงิน ต่อคิวยาวจังพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ เข้าบ่แม่ เงินเข้าบ่
เงินบ่เข้า
บ่เข้าติ เข้าบ่พ่อ เงินเข้าบ่ เข้าบ่
เข้าครับ
โอ้ โชคดีแท้แล้วเนาะ ได้เงินหมื่น ผู้เข้า ผู้บ่เข้า พุ้นนะ ผู้แล้วแล้วก็ลงมา ได้บ่แม่ ได้บ่ บ่รู้เทื่อ บ่ได้เฮ็ดเทื่อ <laughs> เจ้าหน้าที่มาจัดคิวพี่น้อง เพราะว่าวุ่นวายพอสมควร
เอาแม่บ่ลงไปลุมบัตรคิวลงมา
โอ้ จะตำรวจมาจัดคิวเองเลยพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นลงไปเอาบัตรคิวติ
จ้า
เอา
บัตรคิวเพิ่นบ่ให้ขึ้นมา
โอ้
บัตรคิวเพิ่นบ่ค่อยขึ้นมา
บัตรคิวไปเอาได้ครับนี่นะ
จ้า เพิ่นสิลงไปแจก
โอ้ บัตรคิวสิลงไปแจกข้างล่าง ได้บัตรคิวจังสิให้ขึ้นมา
จ้า
เพราะว่ามันออกกันหลายเนาะ โอ้ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิลงไปแจกบัตรคิวข้างล่างพี่น้อง ลงไปแจก
ค่ะ บัตรคิวหรอบ่
ด้านนี้จะเป็นไอ้สมุด
ให้ได้แล้วก็ได้
ตรวจสอบ
มึงยังบ่ทันตายเลยเด้อ
มาด้านซ้ายมือผมเด้อ
ด่ายายทันแล้ว
ถ้าเป็นด้านนี้นะมันจะเป็นปากถอนนะ เตรียมบัตรประชาชน แล้วก็สมุด
คุณตำรวจอธิบายให้ฟังไหมเนี่ย คุณตำรวจอธิบายนะ <laughs> คุณตำรวจเจ็บคอแล้ว อธิบายบ่ไหวแล้ว อธิบายหลายรอบแล้ว อธิบายบ่ไหวแล้ว <laughs> คนหลายแล้ว <laughs> โอ้ ตำรวจมาคุมคิวเองพี่น้อง อันนี้คือบริเวณตู้ ATM ของธนาคารออมสิน เพิ่นก็สิเอาบัตรมา เอาสมุดธนาคารมาปรับเบิ่ง ถ้าเงินเข้าผู้มีบัตร ATM ก็กดได้เลย ถ้าผู้บ่มีเงินก็ไปถอนเอา แม่นบ่ครับผม อธิบายให้ฟังแหน่ <laughs> คันซุมมาแต่เช้า แต่ซุมเอาบัตรคิวนี่หมายความว่าจังได๋ ไปเอาบัตรคิวไปหาเพิ่นนะ
ไปเอาบัตรคิว บัตรคิว
อันนี้คือเฮาเช็คเองได้เลยติ โอ้ เขาเจ้าเอาเข้าให้เรียบร้อยแล้ว
จักมาดูแล้ว
แล้วถ้ามันเข้าก็เข้าแบบนี้
โอ้ ถ้าบ่เข้าเดี๋ยวบัดเนี้ย
เอา
ถ้าบ่เข้าไปติดต่อ ถ้ามันเข้ามันก็สิเข้าของมันเอง แล้วมีบัตรก็กดเอา
จ้า
เลข 1 เลข 2 เลข 3 หรอ คนเฒ่า เอาทีหลัง
เออ ให้ผู้เฒ่าเอาก่อนติ
เอาก่อนว่าก็เขาให้ เขาบอกเลยเลข 0 ของคนพิการ เลข 1 ก็ของคนพิการ คนธรรมดาสิทธิ์ 4 ค่อยวันหลัง ฟังโทรทัศน์ออกทะลุ บางคนเหมารถมา ก็ได้จักบาทหนึ่ง
เออ เขาให้ผู้พิการก่อนติ เป็นสัน โอ้ อีแม่ศึกษาดีเนาะ อีแม่ศึกษาดี
ดูโทรทัศน์
เอาดูตรงนี้นะ บ้านเพีย โอ้ย มาเอาเงินหมื่นที่นี่ก็ได้
บ่ได้ มาส่งป้า
โอ้ มาส่งซื่อๆ เพิ่นก็สิปันให้อยู่บ่า <laughs> โอ้ โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ